วิธีใช้งานแล้วก็ setup สำหรับแอป Baby Nursing สำหรับ iPhone นะคะ เปิดมาหน้าแรกก็จะเริ่มที่ Create a Baby นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อลูกเราเข้าไปนะคะ Continue แล้วก็เลือกเพศนะคะ แล้วก็วันเกิดนะคะ แล้วก็เวลาโอเคนะคะ เรียบร้อย แล้วก็เซตหน่วยนะคะ หน่วยก็น้ำหนักเป็นกิโลกรัม ส่วนสูงเซนติเมตร ขนาดศีรษะเซนติเมตรนะคะ ปริมาณนี่เลือกเป็น เอ็ม แอล ก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆที่เราเพิ่งคลอดหรือว่ากู้น้ำนมเนี่ย เราจะปั๊มนมได้น้อย ก็คือถ้าเราวัดเป็น เอ็ม แอล ก็จะละเอียดกว่านะคะ อุณหภูมิเป็นเซลเซียสนะคะ continue เรียบร้อยนะคะ เซตเบื้องต้น ก็ถ้าคลิกต่อไปตรงรูปกล้องนะคะ ตรงมุมบนขวานะคะ ก็สามารถที่จะเซตน้ำหนักแรกคลอดได้หมู่เลือดนะคะ ก็กรุ๊ปอะไรนะคะ น้ำหนักแรกคลอดเท่าไหร่ สามกิโล สามจุดหนึ่งศูนย์นะคะ ส่วนสูงความยาวประมาณ ห้าสิบ นะคะ ก็เส้นรอบศีรษะก็เท่าไหร่ก็ใส่ไปนะคะ สมมติว่า สามสิบห้า นะคะ Birthplace ก็เลือก Location ได้เลยนะคะ โอเค ด่านใส่รูปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรง Measurement เนี่ย เราสามารถที่จะสมมติว่าเวลาที่เราพาน้องไปไปชั่งน้ำหนักนะคะ ไปที่โรงพยาบาลเราก็ขี่ลงไปได้เลย เราก็จะเห็นพัฒนาการว่า เอ๊ะ น้ำหนักลูกเพิ่มเท่าไหร่ ส่วนสูงขนาดศีรษะนะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ โอเคถัดมาจะเป็นเรื่องของ nursing nursing นี่คือการเข้าเต้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูภาพรวมทั้งหมดก่อนนะคะ pumping ก็คือปั๊มนม bottle ก็คือการป้อนขวดนะคะ แล้วก็ diaper ก็คือเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ ช่วงแรกๆเนี้ยเราอาจจะอยากเช็คว่าน้องอึฉี่เป็นยังไง เพื่อที่จะดูว่าปริมาณน้ำนมเนี่ยได้เพียงพอหรือเปล่า ก็วัดได้จากการเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะการนอน แล้วก็เริ่มอาหารเสริมนะคะ อาบน้ำ แล้วก็แม้กระทั่งไปหาคุณหมอตามนัดนะคะ เราบันทึกได้หมดเลย รวมทั้งการให้ยา แล้วก็วัคซีน แล้วก็ activity นี่ก็กรณีตอนที่เราจะเริ่มมีกิจกรรมสอนลูกนะคะ อ่านหนังสือนิทานหรือว่าอะไรนะคะ หลักๆเลยที่โค้ชต้องการให้คุณแม่ได้ใช้นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเข้าเต้าปั๊มนมแล้วก็ป้อนขวด สาม อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการเข้าเต้าก่อนนะคะ วิธีการบันทึกก็คลิกไป การบันทึกการเข้าเต้าเนี่ยจะบันทึกได้สองอย่างนะคะ บันทึกแบบ real time ก็คือกดไปที่ตัว L หรือ R ก็หมายถึงว่าเข้าเต้าซ้ายหรือเข้าเต้าขวานะคะ หรือว่าบันทึกย้อนหลังก็คือด้วยการกดเครื่องหมายบวกนะคะ เดี๋ยวทดลองกด real time ก่อนนะคะ สมมติว่าเราลูกเข้าเต้าก็คลิกไปนะคะ เวลามันก็จะนับนะคะ ว่าเราเริ่มเข้าเต้าตั้งแต่ตอนนี้มันก็จะนับไปเรื่อยๆ เวลาที่สมมติว่าเราเข้าเต้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดหยุดนะคะ พอกดหยุดปุ๊บอันเนี้ย เราก็จะสามารถมากรอกรายละเอียดเพิ่มในหน้านี้ได้อีก อย่างเช่น ท่าที่เราเข้าเต้า cradle hold นะคะ ก็คือ cradle hold ก็คือ เข้าเต้าท่านั่งปกติ cross over ก็คือใช้แขนอีกข้างหนึ่งจับนะคะ football hold ก็คือเอาขาลูกไปไว้ข้างหลัง side lying ก็คือนอนนอนเข้าเต้านะคะ ตรงนี้เนี่ยท่าอะไรยังไงคุณแม่สามารถ ดูในเว็บได้นะคะ หรือว่าที่โรงพยาบาลเขาก็จะสอนนะคะ สมมติว่าคราวนี้เราใช้ท่าปกติ cradle hold นะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยสำหรับคุณแม่ที่เข้าเต้าแล้วก็สงสัยว่าลูกเราจะได้รับนมพอหรือเปล่านะคะ สามารถใช้ชั่งน้ำหนักก่อนและหลังการเข้าเต้าได้ แต่ว่าเราต้องใช้ตาชั่งที่แบบเป็นตาชั่งเด็กนะคะ ไม่ใช่ตาชั่งแบบที่ผู้ใหญ่อุ้ม เพราะว่าตรงถ้าเป็นผู้ใหญ่อุ้มแล้วก็หักลบอันเนี้ยมันจะ ความละเอียดมันจะไม่พอนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกเข้าเต้าเนี่ย ความแตกต่างในแต่ละมื้อบางทีมันแบบหลัก ห้าหกสิบ กรัม หนึ่งร้อย กรัม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีใช้ก็คือก่อนก่อนที่เราจะเอาลูกเข้าเต้า เราก็ชั่งน้ำหนักก่อน แล้วเราก็ไปใส่น้ำหนักนะคะ สมมุติว่า สมมุติว่าหนัก สาม กิโลกรัมนะคะ แล้วก็หลังจากที่เข้าเต้าเสร็จแล้วหนัก สามจุดหนึ่ง อ่ะ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็เท่ากับว่า ปริมาณที่ลูก กินนมเราไปได้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะคะ ก็จะประมาณเท่ากับ สาม ออนซ์นะคะ โอเค ก็อันนี้เรียบร้อย ถ้าสมมุติว่าเราเข้าเต้าซ้ายแล้วก็เข้าเต้าขวาต่อเลย เราก็หมายถึงว่าบางทีสลับข้างใช่ไหมคะ ก็คือลูกกินข้างซ้ายแล้วยังไม่อิ่ม แล้วก็เข้าข้างขวาต่อก็คลิกต่อไปนะคะ เวลามันก็จะนับรวมกัน เวลาที่เราเข้าต่ออย่างเงี้ยมันจะนับเป็นรอบเดียวนะคะ ก็กดหยุดนะคะ แล้วก็กดดันนะคะ ก็เท่ากับว่า ถ้าดึงออกมาดูขยายออกมาดูมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ข้างซ้ายหนึ่งนาที ข้างขวาหนึ่งนาที แล้วก็มันจะมีลูกศรชี้ให้ว่า last ก็หมายความว่าอันเนี้ยครั้งสุดท้ายที่เราเข้าเต้าเนี่ยก็คือข้างขวา เดี๋ยวรอบหน้าบางทีเราลืมไปใช่ไหม เปิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อคราวที่แล้วเนี่ยเราเข้าข้างขวา คราวนี้เราก็ควรสตาร์ทที่ข้างซ้ายนะคะ อีกวิธีบันทึก อีกอันหนึ่งก็คือบันทึกย้อนหลัง บางทีมือถืออาจจะไม่ได้อยู่ในมือเราใช่ไหมคะ ก็กดเครื่องหมายบวกไป อ่ะ คราวนี้เราก็บันทึกได้เลยเหมือนกันว่า เนี่ยวันที่เราเข้าเต้านะคะ เวลาสมมติเป็นวันนี้ เมื่อเช้า สิบโมงสิบนะคะ เราเข้าเต้า แล้วก็เสร็จตอน สิบโมงครึ่ง นะคะ อ่า โอเคนะ มันก็จะขึ้นมาเลย มันจะคำนวณให้อัตโนมัติว่าเราเข้าเต้าครั้งนี้ ยี่สิบ นาทีนะ ใช้ท่าอะไร อันนี้ก็แก้ได้นะคะ น้ำหนักนี่จะกรอกก็ได้ เราก็เลือกไปว่าเราเข้าข้างไหน เราเข้าข้าง ข้างซ้ายนะคะ เข้าข้างขวา อันไหนก็ได้นะคะ เรากดดันนะคะ ก็เท่ากับว่าเนี่ยบันทึกย้อนหลังนะ อันที่เราเพิ่ง เพิ่งบันทึกไปก็คือเป็นรอบ สิบโมงสิบ นะคะ ก็เพิ่มได้เรื่อยๆ สมมติว่าอีกครั้งหนึ่งเราเข้าเต้าตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็เสร็จตอนเที่ยง ครึ่งเหมือนกันนะคะ ก็โอเค แต่กับวันนี้วันนี้เราเข้าเต้าไปสามครั้งนะคะ เรียบร้อย ถัดไปจะเป็นเรื่องของการปั๊มนมนะคะ ปั๊มนมก็บันทึกคล้ายๆกันนะคะ ถ้ากด สตาร์ท นี่ก็ปั๊มแบบเรียลไทม์นะคะ ก็มันก็เวลามันก็จะนับ นับไปเรื่อยๆนะคะ เวลาที่เราปั๊มเสร็จแล้วเราก็กดหยุดนะคะ พอกดหยุดปุ๊บ อันนี้เราก็จะมาบันทึก default เนี่ย อ่า มันจะใส่เอาไว้ให้เลยนะว่าข้างซ้าย ห้าสิบ ข้างขวา ห้าสิบ รวมเป็นร้อย เราก็เข้ามาแก้ตรงนี้ อย่างสมมุติว่าให้ใส่ตรง อ่า ฝั่งสองข้างนะคะ ข้างซ้ายสมมุติว่าเราปั๊มได้ สิบ มิลลิลิตร นะคะ ข้างขวาได้ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ มันก็จะคำนวณรวมให้ว่าทั้งหมดที่ปั๊มรอบนี้ได้ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ใช้เวลาปั๊มไปนานเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็แก้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ นะคะ แล้วก็อันนี้คือปั๊มแบบแบบเรียลไทม์นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าบันทึกย้อนหลังสำหรับคุณแม่มาเริ่มใช้แอปอันนี้หลังจากที่เราจดลงสมุดมาแล้วก็มากรอกลงไปได้นะคะ ค่อยๆกรอกไปทีละอันที่เราไอ้นั่นก็เริ่มจากปริมาณนะคะ ข้างซ้าย สิบห้า ข้างขวา ยี่สิบห้า นะคะ เวลาที่เราปั๊ม เราปั๊มตอนเที่ยงนะคะ เสร็จตอนเที่ยงกว่าๆ โอเคนะคะ ก็เป็นสองครั้ง ตรงด้านบนเนี้ยมันก็จะมีรวมว่าวันนี้ปั๊มไปสองรอบนะคะ เฉลี่ยได้ สามสิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็รวมทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบ นะคะ Pumping ถัดไปก็เป็นเรื่องของการป้อนขวดนะคะ ป้อนขวดไม่มีแบบเรียลไทม์นะคะ ก็คือใช้บันทึกเอากดที่เครื่องหมายบวก ก็ เลือก Bottle Type นี่ก็คือนมที่เราป้อนลูกเป็นนมอะไร ถ้าเป็นนมแม่ก็เลือกนมแม่นะคะ แล้วก็ปริมาณที่เราที่เราป้อนนะคะ อันเนี้ยคีย์เอาเองได้เลยนะคะ สมมติว่าลูกทานไปได้ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็บันทึกไป นะคะ แล้วก็มันจะมีวิธีบันทึกอีกอันหนึ่งก็คือว่า ลูก อ่า เริ่มจากป้อนขวดนะคะ เริ่มจากดูว่าเราชง เรา เราใส่ไปในขวดเท่าไหร่ สมมุติว่าใส่ไปในขวด หกสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็พอตอนลูกทานเสร็จแล้วในขวดเหลือเท่าไหร่ สมมติว่าเหลือ สิบ มิลลิลิตร นะคะ มันก็จะคำนวณให้อัตโนมัติว่า อ๋อ ที่เรา ที่ลูกทานไปเนี่ยคือ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ก็คือบันทึกได้ทั้งสองอย่างว่าเราจะแบบเหมือนกับ อ่า ใส่ลงไปเลยว่าตอนที่เราป้อน ตอนที่ตั้งใจ ตอนที่เราเอานมให้ลูกครั้งแรกเนี่ยเราให้เท่าไหร่ แล้วก็พอทานเสร็จแล้วลูกทานไม่หมดก็มากรอกอีกทีหนึ่ง หรือว่าเราจะบวกลบเองก็ได้ เราก็ไม่ต้องมากรอกตรง start at หรือว่า end at นะคะ ก็จบไปก็ มันบอกว่าเรา ถ้าลองเวลาผิดนะคะ โอเค โอเคนะคะ ก็จะเห็นตามนี้ตัวอย่าง สองครั้ง โอเคค่ะ วิธีใช้งานก็แค่นี้นะคะ แล้วก็มันจะมีอีกอันคือตรง setting อันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ อย่างที่บอกคือว่าตรงที่เป็นรูปเฟืองนะคะ คือถ้าต่อไปเนี่ยปริมาณน้ำนมเราเพิ่มเยอะแล้ว แล้วเราปั๊มได้มากกว่า สอง ออนต่อครั้ง เราก็มาเปลี่ยนเป็นออนตรงนี้ได้นะคะ แต่ช่วงแรกใช้ เอ็ม แอล ใช้ เอ็ม แอล ไปก่อนนะคะ โอเค Home นะคะ ก็เวลาที่คุณแม่ จะส่งการบ้านโค้ชนะคะ ก็ให้แคปทั้ง สาม หัวข้อนี้นะคะ ก็คือ nursing คือการเข้าเต้า pumping การปั๊มนม แล้วก็ป้อนขวดให้โค้ชดูนะคะ ก็คลิกไปที่หน้านี้นะคะ แล้วก็ขยายมันออกมาเลยว่า อ๋อ วันนี้เนี่ย คุณแม่ปั๊มนมไป เอ๊ะ เข้าเต้าไปกี่รอบนะคะ อ่ะ อย่างอันเนี้ยเข้าไปสามรอบ แล้วก็อะไรเท่าไหร่นะคะ เวลาหน้าที่เป็น pumping ก็เช่นกันนะคะ ต้องคลิกกดตรงลูกศรนะคะ ให้มันขยายลงมา แล้วก็แคปหน้านี้นะคะ ส่งให้โค้ช ถ้าเกิด รอบมันเยอะๆเนี่ย หน้าเดียวมันอาจจะแคปไม่หมด ก็แคปไปสองทีนะคะ ให้โค้ชดูให้ครบนะคะว่าเราปั๊มไปเท่าไหร่ เอาแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ตรง setting ตรงเฟืองเนี่ย เราสามารถเลือกได้เห็นตรงนี้ไหมคะ ที่เป็น this month นะคะ เราสามารถเลือกให้เป็น this week หรือว่า today อย่างเดียวก็ได้นะคะ this week ก็โอเค จะได้ดูทีละ เจ็ด วันนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าเป็น this week นะคะ ทุกๆหมวดเนี่ย มันสามารถที่จะ setting ได้เหมือนกันตรงเฟืองนะคะ เลือกได้เลยว่าเป็น this week หรือว่า today หรือว่า this month นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ สาม หมวดนี้ที่โค้ชต้องการก็คือ nursing pumping แล้วก็ bottle นะคะ อยากให้บันทึกทุกครั้งนะคะ เวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีปัญหาอะไร โค้ชดูจากการบ้านก็พอจะแบบเหมือนกับช่วยหาสาเหตุ แล้วก็ช่วยคุณแม่แก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ แต่ถ้าเราไม่บันทึกเลยเนี่ย อยู่ดีๆนมลดไปเมื่อไหร่เราก็จะไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ